มันมีหยังเกาะ
นี่นี่มันคือแปลก
มันมีตายบ่มันมีตายตัวเดียวแล้วว่าโอ้ย
มันก็มีหูมีตาแต่ละเพิ่นว่า
ๆบ่บ่นี่นี่นี่
ตามันสั้น
แต่
นี่นี่
พอๆอีเดี๋ยวนี้
นี่
เบิ่งดูมัน
เบิ่งกันดู
มีเลขอยู่บ่
ตามันสั้นพอๆอยู่ในตามันก็ได้
โอ้ย
มันมีตามันสิจักไปเนาะสร้างเว้า
เบิ่งปูก็เห็นเลขบ่เบิ่งกันดู
นี่เด้
ไหน
นี่คือจังงันตามอืม
อ๋อ มันก็เป็นตัวมันนี่บ่อยู่นี่
อืมโอ้
ตามันก็เป็นหลุมหน่วยยามมันก็งับตามันเข้า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางเถียงมีสองตัวมันจะคือกันบ่
เออเออ
ยามมันก็โผล่ตาลงมา
เนาะ
เบิ่งเลขว่าบาน
เออ
มันมีตามันไปจักกินเหงื่ออยู่เบ็ด
ตัวงามเว้ยเนาะ
ตัวแม่
อืมตัวแม่แบบงาม
เดี๋ยว มีหลายลายหลายสีกันนี่เนาะปูก็ได้คือกระดำดำก็มี
ขอเลขว่าบานมันก็ดูเลขตัวไหนนะ
อืมเด็กก็ได้เนาะ
เหลืองมี
เราแปลงมาพอ
นี่เห็นบ่มันมีคือจังเป็นจมูกมีปากนี่ตานี่คิ้วเนาะ
แม่นอยู่อยู่หลังมันน่ะอยู่กระดองมัน
เบิ่งแม่หาเบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ
อยู่กระดองมัน
เบิ่ง
เบิ่งมีหูมีตานี่เห็นบ่
<laughs>
นี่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 
มีหางตัว
เห็นบ่นี่ตามัน
เด็ดนั่นอยู่ตั้งหลังนั่น
มีหูมี
นี่
เออ
คือคิ้วตาคือ
ตาหางยาวจ้ะ
เนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่เถียงเด้อ
เป็นเป็น
แม่นบ่
อืม
แม่บ่เคยสังเกต
บ่
อืม
ต้องลองเบิ่งเดี๋ยวได้ไปเบิ่ง
เออ มันคือจังกระดองมันเรียบมันบ่ได้มีแบบนี้
ปูนาขาเกเดินเซไปเซมาเหมาะ
บ่ เสียมากูเหยียบ
นะ ปากค่อนข้างๆเลยนี่ นี่ปากนี่
เออ
นี่จมูกนี่ตาเห็นบ่คิ้วเอ
เออ อหย่างก่อนเอาไหมด้วย
อ
มีหูมีตา
นี่ตา
หางยาว
เออ
ตา
เออ
อันนี้ปากนี่จมูก
เออ
ใช่หางมัน
หางบ่เห็น
หางฝุ่นกองงอยอยู่ทั้งหลังฝุ่น
ได้หางมัน แบบซ้ายหาง
ฝุ่น
นั่นแปลกไหม
ที่หางหนึ่ง
ฮะ
จ้องนี่ทุ่มนั่นหมาทุ่มเดียว
คือคนข้างๆอีเดียวนี่อือ
คนจังไหนกับปู
ตามันแม่นคือคนข้างๆได้นั่นโอ้
อีปู
กินยาพิษตัวเด้อ
อีปู
เบิ่งรถไล่เอาเบิ่งเบิ่งแล้วแต่สิเบิ่งแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวสิไปเบิ่งเด้อมันจะเคลื่อนบ่อยู่อีแม่บ่เคยสังเกตปานนี้เว้ย
โอ้ย กินยาพิษซองกักๆนี่
บ่แตะเก่ามันเรียบเบิดเด้พ่อใหญ่
หืม
แม่นอยู่บ่
แม่นเดี๋ยวไปเบิ่งมันมีสองตัวมันจะคือกันบ่ไหวนี่ตาคนข้างๆนี่นี่จมูกนี่ตานี่คิ้วนี่ คิ้วมันคิ้วปอมกิน
เส้กี่โมกมัน
ขี้มูกก็มีเห็นแตะหูดังมัน
โอ้ย
เห็นแต่ว่าดังมันยังว่าอยู่
เมายังน้อย
บ่บ่เมาโอ้ยนี่คนคักๆ
เมากระท่อมบ่เรื่องเมายัง
บ่อย่าไปขอเลขซั่น
อันนี้แป้งอยู่ในกระเป๋ามาโพสที่ละ
เออวันแม่จะไปขอเลขวะ
เออ
ปูกระปูเดียว
โอ้แปลกเว้ยกับปูแม่
อ๋อ
ปูให้เลยหวยเดียว
อืม ปูเป็นเป็นคือคือคน
แม่อืม หมกหมกพระหมก หมากอันนี้พันนี่จนเป็น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่ง.